วันนี้กุ้งมาล่ากุ้งมังกร โอ้โห มันตัวใหญ่จัง เด็กขวดน้ำอีก
เอาออกดิ
มันถ่ายด้วยกับอ๋องเลยสองคน
อี งับ
เราเอาด้านหน้าไปเราด้านหลังนี่เหรอ
ไอ้ ไอ้วะ มีไหม
เออต้องอย่างนี้
นี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สองสามโอเค
อยู่ไปเลยนะตาม มันจะดิ้นไหมอ่ะ
ดูประเด็นไหมนาย
โอ้ดีนะ
โอ้โห
ใหญ่กว่าหม้อดิ้นจริง
ใหญ่กว่าหม้ออยู่
นายใส่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดไว้กดไว้กดไว้
ต้องต่อไว้แล้ว
ใช่
มาผ่าแล้ว
ใช่
มันตายแล้วนะหั่นครึ่งแล้วนี่มันตายอีก
เลือดออกพูดพูดพูดเลยนะ
เจ๊ต้องกินหนวดอ่ะหนวดอร่อย
เสื้อผมไม่ได้
ไม่ได้เก็บครับ
ไม่ต้อง
ผมว่าจานเขาไม่พอใส่กุ้งหรอกก็จานใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้เขามีไข่ด้วยเมื่อกี้นี้ ไข่แล้วหนูแล้วนึกถึงไอ้นั่นไอ้ซาซิมิอะไรนั่น ที่อาหารญี่ปุ่น
จีซี เคี้ยใส่ ปลาเคี้ยเคี้ยคอง
น้ำมันยังไม่เดือด
เคี้ยบางในเนี่ยบางในเนี่ย
เดี๋ยวต่อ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 
ใบแล้วห้าใบห้าใบ
น้ำต่อต่ออันตรงเดือด มันทำไมไม่สุกที่ไฟยังไม่ร้อน
ไฟมันพุ่งพุ่ง
ไฟมันยังไม่ร้อน
ใหญ่มาก
ใจจริง
ตัวละกินตัว9 ขีดเพื่อน
ตัวเกือบ3,000ใช่ไหม
ทั้งหมดมัน
เกือบ3,000
ทั้งหมดมัน2 โล 75 กิโลละ1.6 ล้าน
ตัว2,000กว่า
ทำน้ำจิ้มเหรอ
อ้าว น้ำจิ้ม ถ้าเป็นเมืองไทยกิโลเท่าไหร่ นะ 2,000 3,000
บ้านเราไม่มี
ทำอะไร
บ้านเรา บ้านเราไม่มี
เปล่าเขาจะถ่ายรูปให้เขาดูว่าจะได้กิน
ป่าไม่อะไรพี่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปพี่ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ
เจ๊จะกินก็กินเลยพี่ถ่ายตามภาษาวัยรุ่น
ยังไม่สุก
เอาวัยรุ่นเลย
ภาษาวัยรุ่นเนี่ยไม่รู้ก็ถ่าย ครับ
ขอบคุณครับ
ยกทีเดียวสามตัวใส่สามตัวได้
เดี๋ยว
โอ้ยไข่ร่วงอะพี่นิโค ไข่ร่วงทำไงดีเราจะหาเจอไหมอ่ะ
ก็ไปเขย่ามันนะ
ไม่ก็จะเอาให้มันเสด็จน้ำไง
เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาบอกค่อยไปหา
โอ้ยอยากอะว้าย
เอ้ยได้ได้ได้
อ๋องเอาได้แล้วอ๋อง
เอานี้ใช่ไหม
เอานี่ช่วยเอานี่ช่วย
เอานี้ช่วยใช่ไหม
จะได้ไม่
ระวังไข่ร่วงนะคะ
มันจะร่วงไง เอาไปทางน้ำแหละจานถึงนะ
โอ้โห
เจอไข่เจอไข่
ไปมันมีทั้งไข่
โอเคโอเคโอเคเทไปเลย
คืน
ทั้งเป็ดมาด้วย แต่แรกแต่แรกได้
ได้ไหม โอเคเยี่ยม
อืม
มา
เอาต่อเลย
มันใหญ่จริงๆเลย
ใหญ่จริง
ใหญ่กว่าจานนะ
โอ้นี่ของเราเหรอเนี่ย
มาสามตัวเราจะได้กินพร้อมกัน
ใครกินตัวหนึ่งรับรองไม่หมดแน่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาทีละสองตัว
นายสามตัวได้ จะได้พร้อมกัน
ไอ้กินสุดท้าย
ไม่เอา
ได้
ไม่เอาไม่เอาสามตัวได้
ไม่ได้หรอมั้ง
ได้ได้ได้
อันนี้ออกมา
เอาที่พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หมายถึงสามชิ้นใช่ไหม
หมายถึงสามตัวได้
ไม่เอาไม่เอา
ได้
ยังไม่เอานายกินกับหนูก่อน
รอก่อนน้องรอก่อนมันตัวใหญ่ไป
ลองลอง
ได้ได้
เออ
ได้
มันตัวใหญ่ไป
หนูกะ
เออดูเดี๋ยวแป๊บนึงเอาข้าวโพดออก
เออ
จัด
กะได้
สุดยอด